แม่ ทำไมคนซื้อมาม่าเผ็ดตรงนี้เยอะจังเลยแม่ต้องลองแล้วนะ
แม่ไม่อยากลอง
ทำไม
อืม อืมไข่ อืมข้าวหอมมะลิ เอาวันนี้เมฆ
ไม่
อันนี้เอาหมดอายุวันไหน อันนี้ไม่เป็นโฮลวีตนะเมฆ
เอาอีกเลย
มันจะมีพวกธัญพืชด้วย แต่อันนี้มันมีปะดูสิ ฮอกไกโดมิลนมฮอกไกโด อันนี้มันจะเป็น โฮลวีต นี่ไงขนมปังโฮลวีตมันจะมีพวกเม็ดข้าว ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ด้วยปะ มีส่วนผสมอ่ะ อันนี้ดีกว่า
ข้าวหอม
นี่ก็ดูสิ
เติมเงิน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 
อันนี้ห่อเท่าไหร่อ่ะ